สภาพรับไม่ได้ค่ะส่องเหรียญโอลิมปิกเทนนิสวิวจันทร์แจ่มเละจนทั่วโลกรับไม่ได้ค่ะ นี่นะคุณผู้ชมหลังจากที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการกีฬาโลกไปเมื่อเดือนที่ผ่านมานะคะ เกี่ยวกับการที่มีนักกีฬาจำนวนกว่า 100 คนค่ะ ได้ส่งคืนเหรียญโอลิมปิกปี 2024 ให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันปารีส 2024 เนื่องจากสภาพเหรียญสุดเยินค่ะ โดยเหรียญรางวัลโอลิมปิก 2024 ที่ผ่านมานะคะเพียงแค่ 5 เดือน ได้รับความเสียหายหลุดลอกแล้วก็ขึ้นสนิมจนไม่อยู่ในสภาพที่ดีทำให้นักกีฬาหลายรายค่ะ เลือกที่จะส่งคืนเพื่อเปลี่ยนใหม่นะคะล่าสุดน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะคะอดีตนักกีฬาเทควันโดเหรียญทอง ได้เดินทางไปเจอกับวิวกุลวุฒิวิทิสารค่ะ นักแบดมินตันเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิก 2024 และบีจันแจ่มสุวรรณเพ็งนักมวยหญิงเจ้าของเหรียญทองแดงโอลิมปิกค่ะ ก่อนที่จอมเตะสาวนะคะจะได้มีการเผยภาพของเหรียญรางวัลของทั้งสอง ที่อยู่ในสภาพยับเยิน มีการหลุดลอกของพื้นผิวแล้วก็ขึ้นสนิม เช่นเดียวกันกับที่นักกีฬาจากนานาชาติพบเจอเหมือนกันเลยค่ะโดยมีการโพสต์รายละเอียดนะคะ บอกว่าอัปเดตเหรียญเงิน เหรียญทองแดงโอลิมปิกของน้องวิวกับน้องจันแจ่มค่ะสำหรับปัญหาเหรียญรางวัลชำรุดนะคะ ทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากล IOC ได้รับทราบถึงปัญหารวมทั้งได้สั่งให้มีการผลิตเหรียญรางวัลใหม่ เพื่อนำส่งให้กับนักกีฬาที่ต้องการเปลี่ยน ซึ่งจะได้รับภายในระยะเวลา 2-3 สัปดาห์ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีรายงานว่าบริษัทผู้ผลิตเหรียญรางวัลเนี่ยได้ถูกประเทศฝรั่งเศสยกเลิกสัญญาจากปัญหาดังกล่าว หลังจากได้มีการตรวจพบว่าไม่ได้ใช้ส่วนประกอบตามที่ระบุในการผลิต รวมทั้งไม่ได้มีการทดสอบเหรียญเมื่อเจอกับสภาพอากาศทั่วไป เรียกได้ว่าใครนะที่เห็นสภาพแล้วก็คงได้แต่ร้องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่มันได้มาตรฐานไหมเนี่ยนะคะ มันดูไม่น่าจะเอาไปอวดลูกอวดหลานเลยนะคะ แต่ก็ยังโชคดีค่ะที่ยังมีการเปลี่ยนให้ไม่งั้นนะคะ นักกีฬาทั้งโลกคงจะจดจำปารีสเกมไปตลอดชีวิตแน่นอนค่ะ